เฮ้ยเบื่อว่ะเธอเล่นเกมเขาไหม
มาดิ
มาเราเข้าเกม เจมส์เอาดิ
มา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 ตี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  เข้าดิเข้าดิ
เข้าเข้าเข้า นี่โดนโดนโดนไป
เออเอาไปดิ
I'm doing this tonight. You're probably gonna start a fight. I know this can't be right.
ก็สวัสดีเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครูก็จะมีข่าวมาประกาศนะครับ ก็คือวันนี้โรงเรียนของเราครับจะเปิดให้นักเรียนไปครับสมัครชมรมของโรงเรียนนะครับ โดยจะเปิดหลังเที่ยงนะครับ ที่โดมของโรงเรียนนะครับ หลังจากนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จนะครับ สามารถไปสมัครได้นะครับที่โดมของโรงเรียนนะครับ ขอขอบคุณครับ
เออเจมส์วันนี้โรงเรียนเรารับสมัครชมรมเราเลือกชมรมอะไรดีวะ
หึ เออ ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยคิด
โอเคงั้นไปก่อนนะ
ไป เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครชมรมเล่นเกมครับ
นักเรียนหมายถึงชมรม e-sport ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ชมรมของเรานะครับไม่ใช่แค่ชมรมที่เล่นเกมในวันนะครับ แต่มีการฝึกฝนนะครับทำการทำงานเป็นทีมนะครับ การวางแผนนะครับ หรือแม้แต่การฝึกวินัยนะครับ จะต้องมีการแบ่งเวลาครับ การเล่นเกม การเรียนนะครับ การทำงานครับ เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียกับชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ต้องมีการฝึกวินัยด้วยนะครับนักเรียน
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ
สนใจจะสมัครตอนนี้เลยไหมครับ
สมัครเลยครับ
โอเคครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะที่ตึก
ครับ
14 ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเป็นคาบแรกในการเรียนนะครับของชมรม e-sport ของเรานะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับครับชมรม e-sport ของเรานะครับ ก็จะฝึกให้นักเรียนรู้จักการวางแผน การทำงานเป็นทีมนะครับ ให้พวกเรามีทักษะชีวิตนะครับผมมันไม่ใช่แค่เป็นการเล่นเกมแบบเล่นเฉยๆจริงๆแล้วมันฝึกทักษะให้พวกเราได้นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ครูก็จะมาพูดเรื่องของ e-sport นะครับก็คือ e-sport นะครับก็คือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ electronic sport นะครับจะเป็นกีฬาที่เล่นในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยก็จะมีพวกเกมต่างๆนะครับโดยจะมีหลายกติกาครับตามประเภทของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม MOBA นะครับเกมกีฬาจำลองนะครับหรือเกม FPS นะครับก็อยากให้นักเรียนที่สนใจในแต่ละเกมครับไปศึกษากฎของเกมนั้นๆนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมีผลงานรุ่นพี่มาโชว์นะครับให้นักเรียนชมรมใหม่ของเราดูนะครับก็จะมีนี่ครับเป็นถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็จะมีป้ายรางวัลนะครับที่เราได้ไปถึงรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งปีนี้นะครับครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับก็ในคาบแรกของชมรมนะครับจะมาศึกษากฎกติกาของเกม ROV กันก่อนนะครับซึ่งเป็นเกมพื้นฐานที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับไปหาทีมฟอร์มทีมตัวเองมานะครับเพื่อฝึกซ้อมกับที่ชมรมแล้วก็ที่บ้านของตัวเองครับเพราะว่าในอีกไม่นานก็จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เจมส์เพื่อน
อืม
เราต้องหาทีมเพื่อนวันเนี่ย
เรื่องเรียนค่อยว่ากันแล้วกัน
โอเคโอเค
โอเค เขตเอ็งมีเพื่อนเยอะใช่ไหมลองโทรชวนเพื่อนเข้าชมรมหน่อยเผื่อจะได้มีซ้อมแข่งด้วยกัน
ได้เดี๋ยวเราชวนเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ ฮัลโหลป๋อ
โหลว่าไง
ว่างไหมเพื่อนเราสมัครเล่นเกมด้วยกันไหมเรา
โอ้เดี๋ยวดูก่อน
มันขาดป๋อไม่ได้อะทีมอะ
เออสมัครก็สมัคร
โอเคมา โหลป้อน
เออ
สนใจมาแข่งเกมด้วยกันไหมเรา
ฮะ
กำลังหาทีมอยู่มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันหน่อยมา
เออเดี๋ยวกูเข้าทีมด้วยก็ได้งั้น
โอเคโอเคเจอกันเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวโทรเบอร์ดีกว่า
ให้เขาซื้ออะไรไปให้ไหม
ไม่เป็นไร
อุ้ย เพิ่งตื่นเหรอ
ตื่นได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวสักพักไปหานะ เปิดห้องรอเลยนะ
โอเค
โหลโหลโหล
โหลนาย
ว่าไง กูคุยกับแม่อยู่
มาแข่งทีมกับเราไหม เรากำลังขาดคนอยู่คนนึงเนี่ย
เออเออเออได้ได้ได้
เจอกันเพื่อนมาครบทีมพอดี
วางสายละกูจะไปคุยกับแม่ต่อละ
Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. I hear your voice.
ขอเสียงปรบมือค่ะ
สีครับสีครับสีกันบ้านเลยครับสีกันบ้านเลยครับโอเคครับสีตายครับตอนนี้ครับทีมสีแดงกำลังดีมากครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีมของเราต้องการผู้เล่นระดับโลก นายจะมาร่วมทีมเราไหมโอ๊ต007